บ่ถูก
ฮันเน่สวัสดีครับคุณระเบิดชาวไทยทุกท่าน
เออเออ เออเออเออ
วันนี้มาเล่นแมว
มันถูกบ่เด้
บ่มันถูก นี่แหละนี่แหละ
Friday Night Monkey
นี่แหละ
แล้ว Friday Funkin' เออไม่ใช่
นี่แหละ
Funkin' ใน Roblox ครับไม่ใช่ในจี
หม้องเก่ากับเจ้านี่ล่ะรถ
ทีเอ ต้องที่ผมรีวิวสัญญาว่าจะเล่นกลับมาเล่น Roblox นะ
เจ้าถูกบ่แม่กดน่ะ อืม
ใช่ แต่วันนี้มีเพื่อนแหละ เนี่ยเพื่อนไม่มี แพะ ปาปีบอบอปาปีบอปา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  แบบนี้ชอบมากเลย เล่นบ่อยๆเท่านั้นแหละผมเล่นบ่อย
อืม
แหละปา
นี่แหละพ่อนี่แหละมันถูกคัก
แต่อย่างนี้ตลอดเลย เอาค้าง แล้วชื่อใครว่าได้ติดอยู่ตรงนี้เด็ด อ๋อชื่อคนอื่น โอ๊ยทำไมมึงเฮ้ยเฮ้ย โห ตรงนี้อะไรสักอย่าง หัวหน้าเหลี่ยม เซเกือบตรงนี้เกือบเซเซอร์
ผู้ใดมาหาอีกรถมอไซค์มาติ
อืม อืม โอเครอรอรอ เอาเพลงอะไรดีนะ อย่าเล่นเพลง เฮกโอเคเฮกเฮก
อืมอืม
ชอบเพลงของเฮกจ้ะ แล้วผมกดเพลงนี้ด้วย ลูกหน้าของเฮกนะ ใช่ของเฮกไหมนะผมอยากรู้ ใครเชิญมาต้อง อะไรวะเนี่ยแหลกจัง
พ่อกบลงไปเลาะขาพับนี่เฒ่า
เพลงเฮกนี่
เออเออ นี่ล่ะปวดยุง
เกลียดเกมนี้ตอนเพลงนี่แหละ
ยุงกัดขาไปด้วยเนาะ
จอเฮกก็ไม่ได้ดาว
ตดๆอยู่เนี่ย มียุงบ่เฒ่า
เกลียดเกลียดเกลียดแล้วชื่อใครว่าไปติด
พ่อ มียุงบ่ขาไปอืม ตีแม่นบ่
อุ้ยหน้ามืด หน้ามืดตามวม อุ้ยมืดโอ้ หน้ามืดตามวม
ยุงกัดซะ
มาแบทเทิลดี ไม่มาแบทเทิลดูแบทกูโอเค เติร์ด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 
อืมเออเออเฒ่าเก็บ ถูกคือคักถูกแน่ อ่ะ
Friday Night Funkin'
พี่บ้างนี่พ่อเหยียบอีกเรื่องนึงนี่ นี่นี่ เออ โอ้เฒ่าตัวนี้คือถือหัวเข่าวะ
ขอร้องเพลงเฮกเฮกเฮก
เฮ้ย เอาตัวนี้คือเกี่ยวไปหาหัวเข่า
Yes เฮก โอเคชอบแบบนี้แหละ
มาก่อน
Yes
เอาตัวนี้คือถือหัวเข่าวะพ่อ
หนึ่งนาที หรือเปล่าดิ
อืมตัวนี้คือไปถือหัวเข่าดีเถอะวะ เปลี่ยนถึง
เล่นแบบตั้งใจมากแต่เพื่อนเล่นมั่วเลยนะเนี่ย
อืมเฒ่าตัวนี้ถือหัวเข่า เออเออเออ
พักพัก
ป้าผมนั่นนั่นหัวเข่าอ่ะ
คนนี้น่าเป็นคนเล่นเก่าแหละ โห
เออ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 
ไม่เก่งกับผมอีก
เออ
ผมเคยชนะเพื่อนผมก็ทีตรงนะ แต่ดูชอบเขาชีพีว่าชีชีก็จะชอบเขา
เออถือ
อุ้ยกดภาพตัวนึงนะ
เออขึ้นมาแม่หมอสิพ่อ
ตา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 หน้ากระชาชัดเจน Yeah!
โอ้ยนี่ตัดขาบ่อย
ดากิโซเนซาโดวาดาติซาเดซาโดวาดาติโซติซาเดซา ดิโซโซ
เออ
ขอเล่นอีกเพลงหนึ่งได้ไหมก็จบคลิปแล้วแหละ
พ่อต้องมานั่งให้ โอ้ยตัดรู้บ่
อืมเพื่อน จะไปโหดกันไปหรือเปล่า สลับที่กันไหม <laughs> เพื่อนที่โหดเกิน โอเคสู้กับเพื่อนแล้ว
เอานั่นตัวเอาทั้งนั้นเอาลงตักตักมันลงเออ
เพลงสุดท้ายชั่ว
เอ้าเพิ่นว่าเอาสองนี่เงียงเงียงนี่แหละ
เอาพื้นที่ของไอหัวทีวีไม่ใช่เฮกนะ
ตักลงก็ตาย
มันคนละกันเลย
เออเจ็บท้องเจ็บแน่
อันนี้เอาไปชัดแท้ คือเล่นสักพักผมก็จบคลิป เต็ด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  ลากโอเปก้ามาแล้ว โอ้ย เออ กูเอาภาพไปเดียวเพื่อนโอเคกูเล่นคนเดียวได้ เพื่อนฆ่าตัวตายเลย เอามาพอกเซอร์ไตรแล้วกัน คือผมเล่นแบบไหนก็มืดตลอดแหละ เหมือนทุกคนน่าสงสัยทำไมผมไม่ได้ ตอนนี้ผมจะไม่นอนไทยนะเออ ไม่ง่วงเลย อ๋อเพื่อนคุณเล่นเพลงเฮกซ์ เอาอะไรวะ นิดเดียวเองด้วย ติดติดเลยติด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 แค่นี้ ไอ้วะ ไอ้วะ กูมีหมดแล้ว โอเคโอเคเพลงสุดท้าย มันของล้ำเลยนะแต่แค่ยาก คือ ไม่ได้ไปขาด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 แต่เดินป๊อปปีป๊อปป๊อปปีป๊อปป๊อปปีป๊อปป๊อปป๊อปดีเลย เนี่ยผมไม่เคยทำไมมันกลายเป็นเพลงนี้อ่ะ ผมอยากได้โอเมก้าเฮกอะ เราฝึกซ้อมซ้อมหน่อยเรือปลาตีซอยตาตาตาเราตาตีตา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  เนี่ยผมเล่นแบบตั้งใจสุดแล้วนะ ตั้งใจไปเนี่ย น่าตั้งใจแหละ ไหนเลยกับเพื่อนก็พิมพ์ไม่ได้ แต่ยายกูเล่นกับแม่ โตด ฟีโตด นี่ยูทูบเบอร์ แต่เตอ คนลอยได้ เอาลอยแล้ว โอ้ยกินรอบยากขึ้นแล้วว่ะ แต่พี่ผมจะเป็นคนดีตลอด ปาปีพอจะซาตาเซซาตา ปาจิซาตาซาตาตา ตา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  จบสักทีจบคลิป ร้อยพี่ จบดิ จบ